พอเราพูดถึงอาหาร commercial อะค่ะ มันก็จะชอบมีคำถามที่ว่าอย่างบางบ้านเนี่ยที่เลี้ยงทั้งสุนัขและก็แมวไว้ด้วยกัน แต่สุนัขก็จะชอบไปกินอาหารแมว แล้วแมวก็จะชอบมากินอาหารของสุนัข อันนี้เอ่อมีเจ้าของถามว่าจะทำยังไงดีคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากินอาหารสลับสปีชีส์กันแบบนี้ไปต่อเนื่องระยะเวลานานๆเนี่ยมีผลเสียยังไงบ้างคะพี่บอย
โอเค ขอตอบคำถามก่อนว่าถ้ากิน ไปนานๆจะเสียไหมเสียแน่นอนครับ เพราะว่าสารอาหารของน้องหมาน้องแมวเนี่ยมีความแตกต่างกัน โดยปกติอาหารน้องแมวก็จะมีโปรตีนที่สูงกว่า
ค่ะ
ในสัดส่วนของสารอาหารเนาะ ส่วนของน้องหมาเนี่ยจะมีสัดส่วนของไขมันที่ค่อนข้างจะสูง
อืม
ซึ่งตอบโจทย์กับความต้องการทางด้านร่างกายของเขา ถ้าในระยะยาวเนาะ แต่ถ้าเกิดกินแบบบังเอิญบังเอิญไปแอบกินวันสองวัน อันนี้ไม่เป็นไรอยู่แล้ว นะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของวิธีการแก้ไข นะครับ ปกติเวลาการให้อาหารน้องหมาครับ จะให้แนะนำให้กินเป็นมื้ออยู่แล้ว อ่า โดยการ วางชามอาหารเอาไว้ครั้งละประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที เราเก็บ อ่า นะครับ ให้เก็บเลย ซึ่งจะเป็นการฝึกนิสัยที่ดีในการกินด้วย นะครับ ประกอบกันกับการตวงอาหาร โดยเรารู้อยู่แล้วว่าน้องหมาต้องกินอาหารเท่านี้ถ้วย ครึ่งถ้วย หนึ่งถ้วย สามถ้วย ก็แล้วแต่เทให้เลยครับ แล้วก็วางเอาไว้ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็เก็บถ้าเขากิน อ่า ต่อให้ไม่กินก็แนะนำให้เก็บนะครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่กิน เขาก็จะหิ้วท้องไปหิวอีกจนถึงอีกมื้อหนึ่ง พอมื้อเย็นเขาก็จะกินนะครับ หรือถ้าไม่กินอีก อันนี้จะเป็นการแบบตอบคำถามในข้อต่อไปด้วย ว่า เอ๊ะ แล้วเกิดเขาไม่กินทำยังไง น้องหมาเลือกกิน
ค่ะ
น้องหมาไม่ได้เลือกครับ เราให้โอกาสเขาเลือกมากกว่า เนาะดังนั้นน้องหมาสามารถอดอาหารได้หลายวันมากๆ
อืม
ตามลักษณะร่างกายของเขา ดังนั้นก็ แนะนำครับว่าวางครั้งละ สิบห้าถึงสามสิบ นาที แต่โดยทั่วไปน้องหมาใช้เวลาในการกิน สามถึงห้า นาทีแค่นั้นแหละ สาม นาทีหมดปุ๊บเลยนะครับ ส่วนน้องแมวจะยากกว่านิดนึง ก็คือน้องแมวเนี่ยโดยทั่วไปเขาจะเลี้ยง กันแบบว่าวางอาหารให้กินทั้งวัน
ใช่
นะครับ ซึ่งเราก็จะเทไปเทหมดก็เติมหมดก็เติม แต่ ข้อแรกเลยเหมือนน้องหมาหมดก็เติมถูกต้องแต่ต้องผ่านการตวง อย่างเช่นเราคำนวณอยู่แล้วว่า น้องแมวต้องกินคนนี้ต้องกินหนึ่งถ้วยต่อวัน ถ้าเราเติมแล้วหมดโควต้าหนึ่งถ้วยก็คือหยุดแค่นั้น
อืม
นะครับไม่ต้องเติมมากกว่านั้นอีกถ้าเกิดเติมมากกว่านั้นก็จะทำให้น้องแมวอ้วนได้
อืม
ทีนี้น้องแมวเองก็สามารถฝึกให้กินเป็นมื้อได้เหมือนกัน นะครับ เทสมมุติว่าน้องหมากินแปดโมงเช้าน้องแมวก็กินแปดโมงเช้าเทปุ๊บ แล้วก็วางไว้แล้วก็เก็บได้เหมือนกันเลยครับจริงๆสามารถฝึกให้กินเป็นมื้อได้เหมือนกันเพราะว่าสุดท้ายแล้ว เขาจะเกิดการเรียนรู้ว่าถ้าไม่กินณเวลานี้เขาก็จะหิวแล้วก็จะอด นะครับดังนั้นเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าน้องแมวเองจะมีกระเพาะอาหารที่เล็ก สังเกตจากเหยื่อ น้องหมาสามารถกินเหยื่อปุ๊บคำใหญ่ จำนวนเยอะแล้วอยู่ได้ สองสาม วันเลย ในขณะที่น้องหมาเอ้ยน้องแมวนะครับกินอาหารเป็นสัตว์ตัวเล็กๆอย่างเช่นหนู กินหนูกินตัวเล็กๆเลยครับแล้วก็ ทำให้เรียกว่าปริมาณในการกินเนี่ย ต่อครั้งเนี่ยมันน้อยพอส่งผลมาถึงปัจจุบันคือน้องแมวก็มีกระเพาะเล็กดังนั้นเขาต้องกินอาหารที่มีความถี่ สูงนะครับในปริมาณในปริมาณในการกินแต่ละครั้งเนี่ยที่น้อยกว่าดังนั้นก็อาจจะแบ่งมื้อที่ที่ซอยย่อยกว่าก็ได้นะครับ
อืม
ถ้าสามารถทำได้นะแต่ถ้าทำไม่ได้ก็สองมื้อสามมื้อก็เพียงพอแล้วนะครับ
อืม แล้วจริงๆถ้าเกิดพี่บอยแนะนำในแมวเนี่ยค่ะถ้าไม่ได้ตั้งอาหารไว้ให้กินทั้งวันแนะนำเป็นประมาณกี่มื้อดีคะพี่บอย
จริงๆสองมื้อก็เพียงพอแล้วถ้าเพราะมันเป็นมื้อที่เป็นจำนวนมื้อที่เหมาะสมกับ ไลฟ์สไตล์ของคนในปัจจุบันเช้าเทหนึ่งครั้งเย็นเทหนึ่งครั้งก็สามารถทำได้
โอ
แต่ถ้าเกิดได้บ่อยกว่านั้นก็จะดีนะครับ
ค่ะก็อาจจะให้เป็นเวลาเดียวกันให้แยกกันแล้วเราก็เฝ้าให้เขากินเลยเขาจะได้ไม่มาสลับกันกิน ของ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นทางแก้สำหรับบ้านที่เลี้ยงน้องหมาและน้องแมวรวมกันหรือเลี้ยงน้องหมาหรือน้องแมวที่กินอาหารแตกต่างกันก็ใช้วิธีนี้ได้
กันและกัน โอเค
ครับผมอย่างเช่นน้องแมวเป็นนิ่วคนตัวหนึ่งเป็นนิ่วตัวหนึ่งเป็นโรคไตตัวหนึ่งเป็นเด็กอ่ะไม่ไม่ควรปะปนอาหารอยู่แล้วก็ต้องแยกกัน
อืมโอเคค่ะอันนี้ที่พี่ที่พี่บอยพูดนี่ก็มีปัญหาหลายบ้านเลยค่ะที่เป็นสูตรอาหารเฉพาะโรคกับอาหาร
นะครับ ครับผม ใช่
ทั่วไปนะคะโอเคจะได้ให้ลูกค้าเอาวิธีนี้ไปใช้
ใช่ครับผม